ที่จังหวัดตากฮะชาวลาหูครับที่บ้านร่มเกล้าสหมิตรอำเภอพบพระจังหวัดตากร่วมรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเพื่อความเป็นสิริมงคลช่วงของเทศกาลปีใหม่ของชนเผ่าครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศนะครับของชาวลาหูหรือมูเซอร์ครับในพื้นที่บ้านร่มเกล้าสหมิตรและร่มเกล้าเจริญสุขตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระจังหวัดตากครับนำกระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำเข้าแถวเพื่อรดน้ำขอพรและขอขมาผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเนื่องในโอกาสเทศกาลปีใหม่ของชนเผ่าซึ่งจัดขึ้นในช่วงวันที่ 30 ธันวาคม 2568 ถึง 10 มกราคม 2569 นอกจากนี้แล้วยังนำอาหารชนเผ่าเช่นต้มไก่บ้านสมุนไพรและน้ำพริกถั่วเน่าผักสดพร้อมชงน้ำชาร้อนๆนะครับมาเลี้ยงต้อนรับแขกที่มาร่วมงานด้วยไมตรีจิตท่ามกลางสภาพอากาศที่เย็นสบายในช่วงเช้าครับ
นายธันประวัติภูริวัฒนเมธานายอำเภอพบพระค่ะท่านได้กล่าวนะคะว่าที่บ้านร่มเกล้าสหมิตรและบ้านร่มเกล้าเจริญสุขมีประชากรรวมประมาณ 5,000 คนค่ะเป็นหมู่บ้านที่มีกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะเช่นลาหูอาข่าม้งและกะเหรี่ยงโดยชนเผ่าลาหูค่ะก็มีจำนวนมากที่สุดและแม้จะมีความแตกต่างด้านความเชื่อและขนบธรรมเนียมประเพณีแต่ชาวบ้านแต่ละชนเผ่าต่างมีความสมัครสมานสามัคคีอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขค่ะซึ่งก็ถือว่าบรรยากาศที่เห็นกันอยู่นี้นะคะก็คือ
ครับ
ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะคะซึ่งว่าเป็นการเหมือนกับว่าแสดงความช่วงปีใหม่ของชนเผ่าม้งนั่นเองค่ะ
ถูกต้อง ครับผม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะคะในพื้นที่ของอำเภอพบพระจังหวัดตากด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ ก็เป็นการเฉลิมฉลองกันครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะครับของชนเผ่าเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงซอฟต์พาวเวอร์ทั้งในเรื่องของการแต่งกายอาหารการกินศิลปะวัฒนธรรมการละเล่นต่างๆสิ่งเหล่านี้ครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะฮะแล้วก็จะเป็นการนำในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเข้ามาสู่ในชุมชนกันด้วยนะครับอย่างการจัดเทศกาลในครั้งนี้เนี่ยนะฮะเป็นการรวบรวมซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหมดเลยที่เราเห็นกันอยู่ณตอนนี้นะครับก็จะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับให้ไปเที่ยวกันยิ่งช่วงนี้เนี่ยโอ้โหอากาศเนี่ยกำลังเย็นสบายกันด้วยนะฮะก็ไปท่องเที่ยวกันได้ครับที่อำเภอพบพระจังหวัดตากเขามีของเด็ดของดีหลายอย่างโดยเฉพาะชนเผ่านี่แบบนี้ชาวลาหูแบบนี้นะครับการแสดงดนตรีนะครับอาหารต่างๆนะฮะให้เราได้ไปสัมผัสศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็การละเล่นในพื้นที่กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ